ไปเฮ็ดแล้วคุมื้อนะไปแบบถ่ายไปที่
ครับ ก็อยู่แต่บ้านล่ะปู่
คือบ่มาถ่ายคือบ่ไปทางลาวว่าไปถ่ายมาเบิ่งหนังถ่ายลาวเบิ่งหนังซื่อ
ครับ
โอ้มันได้บ่แม่นจักว่าโอ้มันได้ดีขนาดนี้
ครับ คนเบิ่งหลาย
มันออกจังซี่ล่ะ อันคนเราอุบลแหม
ครับ <coughs> ครับ
มันยังยังขอซื้อมันเด้อรีบซื้อนี่เบิ่งอยู่นี่
ครับ
เดี๋ยวสิเบิ่งคนอุบลอันเบิ่งตามเบิ่งดีๆมันไป
ครับ
เดี๋ยวเราไปถ่าย เลยซื้อหยังเลยไป มันสิเว้ารถดอกมันนั่นอยู่เด้
ครับ
รู้จักกันพร้อมเด้เมื่อเมื่อนั่นพร้อม
ครับ
มันอุบลแต่ช่วงไปอยู่อุบลนะ
ครับ
ก็ว่าแบบนี้แหละไปเอากล้องนี่ไปเราให้เขายามที่เขาอยู่ผู้ใดเป็นจังซี่เขาเหน็บใส่นี่นะ
อือฮึ
มันมีหยังก็เหน็บใส่หมดเลย
ครับ ซุมไมค์
แน่ว่าจะยามแล้วก็เอาขึ้นให้ไม่เออไม่ไม่
ซุมไมค์ซุมหยัง ครับ
ไม่เดี๋ยว เป็นหนัง